ค่ะหน้ากล่องเป็นแบบนี้ นี่เลยนะคะ เปิดออกมาก็จะเป็นแบบนี้นะ ในทั้งหมด 5 ตัวนี้เนี่ย ก็คือในหนึ่งกล่องเนี่ยมีทั้งหมด 5 ตัวเลยนะคะ มีคอลลาเจน คาเวียร์ night cream night cream 1 night cream 2เมื่อกี้นะคะ แล้วก็สบู่โรสแมรี่ คือใน Set นี้นะประกอบด้วย 5 ตัวนี้ คือมันช่วยทำให้ผิวของเราเนี่ยขาวกระจ่างใสขึ้นนะคะ ช่วยลดเลือนริ้วรอยจุดด่างดำได้เป็นอย่างดีเลย แล้วก็สิวฝ้ากระ แล้วก็พวกสิวฮอร์โมน สิวสเตียรอยด์ใช้ได้หมดเลยนะคะบำรุงให้ผิวหน้าของเราเนี่ย เรียบเนียนกระจ่างใสขึ้นด้วยนะคะ คือเจ้าของแบรนด์เขา แบบ ผิวหน้าดีมากเลยนะคะ แล้วขาวใสมากๆเลยนะคะจนทำให้เปิ้ลต้องซื้อมาลอง ก็ทีนี้เขาก็เลยฝากมาบอกต่อกิจกรรมที่มาแจกด้วยนะคะ แล้วเป็นโปรที่แบบแจกแบบอัดแน่นมากนะคะ ใครที่อยากร่วมสนุกก็ทำตามกติกาเลยค่ะ วันนี้เปิ้ลไปแล้วน้ำมวยปากมากๆเลย หน้ายังบวมอยู่เลย โอเค ไปนะบ๊ายบาย